มาครับน้องพิมพ์เพิ่นอยากมาก็เลยพาเพิ่นมาที่คำชะโนด มาฮอดนี่ เพิ่นกะล่ำให้นะครับเนาะเพิ่นกะล่ำให้ฟ้อนให้ด้วยการเป็นบวงสรวง บวงสรวงให้ เพิ่นนะครับเนาะ ครับกับสวัสดี FC ทุกท่าน ยินดีต้อนรับ FC ทุกท่านเข้าสู่ช่องพ่อไสวพารวย เมื่อนี้ก็มีโอกาสเดินทางมาที่วังนาคา3อีกเทื่อนึงครับ หลังจากเฮา มาสุดนั่นเนาะครับเนาะ มาขอโชคขอลาภอยู่นี่ โดยเอา ให้หมอธรรมเพิ่นมานั่งลงธรรมเบิง เนาะครับ FC บัดนี้ มาฮอดมาถึงแล้ว กะเลยสิปกติแตะกอนนี่บ่เคยย่างขึ้นมาเลาะเทิงๆพี่เด้ครับ FC มื้อนี้ พ่อไสวกะ พาขึ้นมาเลาะ เบิ่งนะครับเด้อ ก็เลยไม่เห็นอยู่ครับแต่ว่าบ่ได้สังเกตจักเที่ยมายามใดมื้อนี้ก็มาสังเกต เห็น ต้นไม้ ต้นนี้นะครับเนาะ คล้ายๆกับเกล็ดพญานาคครับเดี๋ยว ตั้งกล้องให้เด้อ FC ครับ FC เข้ามาแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับพ่อไสวพารวยนะครับ เพื่อสิบ่ได้พลาดข่าวสารใหม่ๆจากทางช่องนะครับเนาะ ก็ให้กดกระดิ่งแจ้งเตือนเอาไว้นะครับเด้อขอความอนุเคราะห์จาก FC ทุกท่าน ใส่ในมือน้อยๆของท่าน จิ้มลงไปมองหัวไม่มือสี่ขึ้นนะครับเนาะขอคนละครั้งกับพ่อนะครับเนาะขอบุญขอบคุณ FC ที่เข้ามาชมคลิปของพ่อไสวพารวย นะครับเด้อขอ ขอบคุญขอบคุณหลายๆครับที่เข้ามาชมนะครับเนาะ บัดนี้เฮาก็สิมา เบิ่งการ ขอโชคขอลาภ จากพ่อน้องพิมพ์หรือแม่น้องพิมพ์ สิมี เส้นเอียงแน่นะครับเนาะเพิ่นสิได้ อันใดแน่ที่สิเฮ็ดให้เฮา มีโชคมีลาภไปพร้อมๆกันแต่ว่าต้นไม้ตัวนี้พิเศษเล็กน้อยนะครับเนาะ พ่อไสวก็สิตั้งกล้องให้เบิ่งนะครับเด้อ FC ครับ ครับเพื่อ FC เห็นเป็นตัวเลขหรือว่า มีโชควาสนา นะครับเนาะเห็นเป็นตัวเลข ก็ให้เบิ่งไปพร้อมๆกันนะครับ FC ครับต้นไม้ต้นนี้ก็พิเศษ อยู่ครับพิเศษอยู่ครับเนาะครับเนาะเป็นห้อยเป็น รูปร่างลักษณะ คล้ายๆ ครับ ว่ามี อิหยังปีนขึ้นนี่ครับ เป็นห้อย ก็แปลกๆอยู่เลยครับเนาะ เป็นคล้ายๆว่ามีห้อยปีนให้หยังขึ้นไปเอาสิให้เบิ่งกันครับคนครับภาคเบิ่งเข้าไปใกล้ก่อนนะครับเนาะ FC เบิ่งเด้อครับเด้อ นี่ต้นไม้ต้นนี้ก็แปลกๆครับ พ่อไสวก็มาเห็นแล้วก็เลย อยากให้เบิ่งนำกันเนาะครับเนาะเพื่อความคิดเห็นแต่ละคนที่แตกต่างไปครับ FC
คืออันนั้นแล้วแต่วิจารณญาณใครมันความเชื่อนะครับ อันนี้คือความเชื่อส่วนบุคคล โปรดพิจารณาดู จารณญาณการรับชม แต่ผมเชื่อในส่วนตัวผมเอง
เอาวันนี้นาคีน้อยจะรำหรือเปล่าเนาะ
เดี๋ยววันนี้ผมจะลองจุดธูปเสี่ยงทายให้พี่น้อง FC สายบุญทุกท่านเด้อพี่น้องเด้อ
ครับผม
เพื่อได้มีบุญบารมีได้สร้างศาลพ่อปู่แม่ย่าต่อหน้าพ่อปู่ศรีสุโธ สิ่งที่ลูกขอไปนั่น ขอให้สมมุ่งมา่ปรารถนาดลบันดาลเปิดโชคเปิดลาภให้แก่สายบุญทุกท่าน FC ทุกท่าน ทางบ้านก็ดีทางไกลก็ดีต่างประเทศก็ดี ญาติพี่น้องพี่ป้าน้าอา บุญบารมีคุณบิดามารดาครูบาอาจารย์ รุกขเทวดาจงรับรู้รับรู้แล้วจงเปิดโชคเปิดลาภสาธุสาธุสาธุ
เพิ่นสิเสี่ยงทายธูปให้เด้อค่ะ
นาคีน้อยจะรำเหรอลูก
สวัสดีค่ะนาคีน้อยเพิ่งตื่น
ปู
ปู
ไปแช็ค
ไปแช็คน้ำปู
ว่าเป็นยังเดี๋ยวผมเปลี่ยนอะไรเข้าไว้ผมขออนุญาตเปลี่ยนไฟแช็กให้ก่อน ได้ล็อกบ่
ได้ล็อกรถบ่ เอาใช่มอง
ตรงนั้นคล้ายๆถ้ำเด้อ FC ครับใต้เงาไม้นะครับเป็นถ้ำเข้าไปครับเห็นบ่ครับ เป็นถ้ำเข้าไปเด้อ FC เห็นบ่ครับ มาขึ้นมานี่ ขึ้นมานี่
งามงามขนาดนี้
ก็น้องพิมก็เข้าไปรำแล้วนะครับ เอา สาธุครับผม ใครที่เข้ามาแล้วขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องและทีมงานด้วยนะครับผม
ครับ FC ก็เข้ามาก็อย่าลืมนะครับเด้อกดไลค์กดแชร์กดติดตามไว้ครับ มื้อนี้อยู่ คำชะโนด3ถึงอยู่ ในหุบ ห้วยอีกสถานที่หนึ่งนะครับเนาะเป็นสถานที่ตรงนี้บ่สิมีคลื่นบ่มีสัญญาณนะครับ FC ครับ ตรงนี้สิบ่มีสัญญาณนะครับเนาะมื้อนี้เพิ่นมาเพิ่นอยากมาครับน้องพิมพ์เพิ่นอยากมาก็เลยพาเพิ่นมาที่คำชะโนด มาฮอดนี่ เพิ่นกะล่ำให้นะครับเนาะเพิ่นกะล่ำให้ฟ้อนให้ด้วยการเป็นบวงสรวง บวงสรวงให้ เพิ่นนะครับเนาะเพราะว่าเพิ่นอยากมาล่ำอยู่หม่องนี้ นะครับที่จริงแล้วว่าสิไปล่ำอยู่วังนาคีเพิ่นนะครับแต่ว่า บ่ไปบ่ได้นะครับเนาะเพิ่นปิด แบบเพิ่นก็เลยว่าอยากมานี่อีกเพิ่นก็เลยสี่ทางให้มานะครับเนาะ ก็เลยได้เข้ามา พาครอบครัวเพิ่นนะครับเนาะ มาล่ำถวายล่ำขอโชคขอลาภให้กับ FC ทุกคนครับ ครับ ลำขอโชคขอลาภให้กับ FC นะครับเนาะเพื่อเสียได้โชคและลาภกันไปเพราะว่าน้องพิมพ์เพิ่นสี่ทางให้มาครับ คือสิเป็นสายบุญสายพญานาคลูกหลานของเพิ่นแท้ๆครับ เลยสี่ทางให้มาตลอดนะครับเนาะ ใส่ แนวของข้อล่ะเลยอยากฟ้อนอยากล่ำนะครับเนาะแต่ว่าอยู่ตรงนี้ ก็สิเป็น ดินแดน พญานาคโดยที่แท้จริงครับตรงนี้คือ ไต่คำชะโนดลงมาทางฝั่งทางผีนะครับเนาะ ซึ่งว่าท่านในมีผู้ใดหูจักมองดีๆนะครับเนาะพ่อไสวก็เลยได้มาหูจักกับ หลวงปู่เพิ่นหลวงปู่เพิ่นก็เลยอนุญาตให้มานะครับเนาะ อนุญาตให้มา เพิ่นก็เลยว่าตรงนี้ เป็นดินแดนที่ว่า ถ้าเฮาเข้ามาแล้วเฮาเข้าไปในคำชะโนดบ่ได้แต่ว่าเฮาออกมาทางนี้ได้นะครับเนาะว่าตรงนี้คือเป็นที่เพิ่น มาหาเพิ่นอีกได้อีกทางหนึ่งครับเพราะว่าเขาไปหาเพิ่นในเกาะคำชะโนดบ่ได้นะครับเนาะ เพิ่นก็เลยว่าลงไปวังนาคาสามไปหาเพิ่นอยู่หันนะครับเนาะ ปู่เพิ่นสิเที่ยวมาทางนี้ครับ เพิ่นสิเที่ยวมา มา แวะอยู่คำชะโนดเพราะว่าในกลางคำชะโนดบ่มีคนเข้าไปหาเพิ่นได้นะครับเนาะเพิ่นก็เลยว่า ให้มาทางนี้ น้องพิมพ์ก็เลยสีว่าปู่เพิ่นอยู่ทางนี้ว่าซั่นครับ เอาครับบาดนี้ก็มาชม บรรยากาศไปเรื่อยนะครับ FC ครับว่าเลขธูปเฮาสิได้ตัวใดเนาะครับเนาะหลังจาก ลำบวงสรวงแล้วนะครับว่าสิได้2ตัว3ตัว สิได้ตรงกันบ่นะครับเนาะ
อ้าวพี่น้องครับ
ที่อยู่
โอ้ยโอ้คนหัวลุก
คำ วังนาคี นะครับเด้อ
ที่ดูทูบนะ
เกาะนาคีนะครับเนาะ
พี่น้องเบิ่งทูบนะครับเด้อ
ไปสิไปเบิ้งเลขธูปนำกันครับป่านี้
ก่อนผมปักนะครับพี่น้อง
เลขธูปไปเบิ้งนำกันเนาะครับ FC ครับไป
ผมปักธูป9 ดอกขอพรพ่อปู่นะครับธูปหนึ่งครับ อีก8ดอกอยู่ด้วยกันนะฮะ พี่น้อง
ครับไปลงไปเบิ้งครับพ่อไสวอยู่มุมสูงนะครับนี่ครับ
8ดอกอยู่น้ำกันเด้อพี่น้องเด้อ นี่คือมีดอกเดียวต่างหากนะครับเนาะ
อยู่มุมสูงเห็นป่ะครับ
และเลขที่ทูบที่ออกมาคือ 81 แล้วนะฮะ 81มาแล้วครับ
ของเกาะคำชะโนดตรงนี้นะครับเนาะ บรรยากาศนะครับเด้อรอบๆ เกาะ บ่เป็นเกาะครับวัง เป็นวังคำชะโนดนะครับมาวัง
ลำเลยลำเลย
ครับไป
พี่น้องเบิ้งนะครับพี่น้องเด้อ
สิพาไปครับบัดนี้เบิ้งเลขธูปครับบัดนี้ไปเบิ้งพร้อมๆกันเนาะครับเนาะ
มันมาสู้เลยครับพี่น้อง
อ๋อค่ะ81แต่ว่าบ่ชัดเด้อค่ะ โอ้ยมันแม่น
แดดบ่
แมนครับข้างบนเป็น 8ครับ
แปดบ่ชัด
จาก ตาบ่เห็นหุง
คือมันชื่นนะ
แปดบ่ชัด
บ่แปดกับเก้าแล้วหนูเดียวเห็นเป็นแปดแล้วแต่ละ
แต่ว่าบัดที่นี่ตอนก่อนผมจะปักธูปผมอธิษฐานปักธูป9ดอกหนึ่งแยกออกมาต่างหาก8ดอกอยู่น้ำกันครับ
แปด ตัวเท่า
ตรงกันครับ
ถ้ารุ่นตัวสุดท้ายมั้งเนาะบัดเนาะ
รอตัวที่สอง 81 เนาะออกมาแล้ว
ว่า โอ้แม่นคล้ายๆเลข8ดีๆอยู่เทิงครับ
แปดแล้วมันบ่ชัดซื่อๆ
8 รุ่นไปตัวที่3พร้อมๆกันว่าจะเป็นตัวไหนนะครับ FC ครับ
ธูปเปียก
อยู่ได้ไหมอาจารย์
พิมพ์เดาไว้ว่าตัวสุดท้ายจะเป็น6แม่นอีหลีเด้อเนาะ
เป็น 16โอ
แม่นบ่นี่
้ 16เป็นเลขที่ว่าพ่อน้องพิมพ์ไปเสี่ยงเซียมซีได้ตัวนี้
อืม 816
แม่นอีหลีอ่ะ แปดบ่ชัดแม่นบ่เห็น
แต่ 8บ่ชัดเพราะว่าธูปเปียก
ครับ
อย่ากั้นเราปล่อยเลย
เขาเรียกที่ไปเสี่ยงซิมซี่
รู้ว่าท่านมาตอนนี้ยืนอยู่นี่นะ
เขาเรียกที่ไปเสี่ยงซิมซี่ญี่ปุ่นเลย
อืมเออ
ใบแรกได้18ใบที่สองได้ 81 มาเข้าอยู่นี่
อืม อืม
ของใครครับ
ของอาจารย์
อืม
ใบแรกได้ 18หมายเลขแรกได้
อันนี้ได้ 16 นะครับเนาะตรงกันกับ
18 ได้คู่กัน
เลข พ่อน้องพิมพ์เสียงเสียมซี่อยู่ที่
สำหรับเลขน้อง พิมพ์แล้วก็
เริ่มเลย
วังนาคีนะครับนะซึ่งเป็น
พ่อน้องพิมพ์เสี่ยง
ผมขอจริงๆนะ
เลขตัว
ได้
ขออนุโมทนาด้วยนะที่ได้เล่าเรื่อง
เดียวกันเด้อ FC ครับ
816 เนาะค่ะ
ที่เลย
น้องพิมพ์ก็เสียงได้ 26 แม่น้องพิมพ์ก็เสียงได้ 26 แต่ว่าพ่อน้องพิมพ์เสียงได้ 16ครับ
ซึ่งตรงกับเลขเซียมซีของพ่อน้องพิมพ์เด้อค่ะ เนาะ ค่ะทางช่องจะซื้อตามเป็น
ล่างไว้ครับ
มันเป็นตัวเดียวกันเด้อ
แนวทาง
FC ครับ
หาซื้อสลากกินแบ่งรัฐบาลให้
ตัวมันครับ
อย่าลืมครับหยิบจับลอตเตอรี่ไว้นะครับ
พิจารณาก่อนซื้อเนาะค่ะเนาะ
FC
จับไปเลย18 1881เลยจับไปเลย
นะครับเนาะ FC เอาอันนี้ก็คือเป็นตัวเลขอยู่ที่วังนาคา3นะครับ FC ที่มาขอโชคมื้อนี้จุดธูปได้นะครับเนาะ
เราไปสรุปของเรา
จุดธูปได้ครับแต่ว่า FC ที่เห็นเป็นตัวใดก็แล้วแต่สายตาของ FC เด้อครับเด้อ
ค่ะสำหรับมื้อนี้ก็ขอขอบคุณ FC หลายๆเด้อค่ะที่เข้ามาติดตามรับชมรับฟังธรรมะแผง
ให้มีโชคมีลาภกันทุกคนทุกคนนะครับเนาะ
เราอย่างไรเดี๋ยวซื้อไหม
ของพ่อน้องพิมพ์ค่ะ
เอาก็เป็นตัวเลขที่
เป็นแนวทางได้ณวังนาค่าเนาะค่ะ 816 นะคะ FC ค่ะสำหรับมื้อนี้ให้โชคให้หมานให้ร่ำให้รวยกันสู่ผู้สู่คนสวัสดีค่ะ
ตรงกันกับพ่อน้องพิมพ์เสียงเสียมซีได้อยู่ เกาะนาคีครับนะ เอาครับเด้อเอา FC ก็เห็นแล้วนะครับเนาะขอให้มีโชคมีลาภขอให้ ร่ำรวยร่ำรวยเป็นเศรษฐีมหาเศรษฐีนะครับเด้อ
ครอบครัวได้
สำหรับคลิปนี้ก็ขอยุติคลิปไว้เพียงส่ำนี้นะครับเนาะ
3นะครับ
ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับสวัสดียามงามครับ
แล้วก็ ขอขอบคุณมากนะครับที่ได้เข้ามารับชมนะครับทางช่องโอปอพารวยถ้าชอบคลิปนี้ก็ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ช่องโอปอพารวยและทีมงานด้วยนะครับผมคลิปนี้ขอจบไว้เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ